มาเดี๋ยวท่านมา
โอ้ไม่เลยพี่
เมื่อคืนก็นอนดึกนิดหน่อยครับ ว่าจะตัดต่อวิดีโอให้ดู Subscriber ทั้ง3อัน Subscribe ทั้ง3ตัว4ตัว5ตัวลืมคลิปนี้แล้วกันนะครับขอโทษ เมื่อคืนนี้ผมมานั่งทำงานผมเปิดช่องใหม่ครับ ช่องผัดกะเพรา ก็เนี่ยคือมาอย่างนี้ก็ทำงานไปด้วยคิดไปด้วย ผมรู้สึกมีความสุขที่ได้ทุกครั้งที่ได้กินผัดกะเพราหมูกรอบผัดกะเพราเป็ดผมก็เลยคิดว่าเอางี้แล้วกัน เปิดช่องผัดกะเพราเลยดีกว่านะครับแล้วก็ ในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย เวลาเดินทางไปไหนนะผมก็กินผัดกะเพราผมก็จะมาลงให้ดูรวมอยู่ด้วยกันเลย ผัดกะเพราจังหวัดต่างๆนะครับ ผมจะฟรีสไตล์เวลาสั่งผัดกะเพราจะ เขาทำแบบที่เขาต้องการเลยผมจะไม่ไปบอกว่าทำนู่นทำนี่จะบอกเลยว่าผัดกะเพรา ถ้าเขาทำแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะครับจะใส่เป็น ผัดผักรวมมิตรมาหรือว่าไงก็แล้วแต่หรือใส่น้ำไปราดหน้าก็แล้วแต่ไม่เป็นไรก็คือวัฒนธรรมการกินของตรงนั้นก็เป็นอย่างนั้นไปคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็อีก channel หนึ่งที่เปิด channel ก๋วยเตี๋ยว นี่แรงบันดาลใจจาก ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ผมชอบแล้วก็ บะหมี่บ้านไผ่ที่ไปกินกับอูเขาสองคำหมดอะไรเงี้ยก็รวมไป channel หนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมไม่ลืมแน่พอท่านดูผมจัดการอาหารพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นมาให้ ทั้ง5ช่องของ Mr. Russia Subscribe ให้หมดเลยนะครับปัก subscribe ให้หมดเลยก็คลิกตรง Subscribe คลิกคลิกคลิกให้หมด แล้วก็ทีนี้เวลาผมทำอาหารหรือว่ามีครัวลาวสันในหรือว่าผมกินผัดกะเพราหรือก๋วยเตี๋ยว มันก็จะท่านก็จะรู้ทันทีนะครับ YouTube ก็จะส่งอีเมลไปให้รวมๆว่าทุกๆช่องที่ท่าน Subscribe ทั้งหมดก็จะถูกส่งอีเมลรวมๆไปที่อีเมลของท่านนะครับไม่ได้ส่งบ่อยนะ รู้สึกอาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์ครั้งประมาณนั้นนะครับก็ไม่น่ารำคาญครับแต่ทำให้เรารู้ว่าผมอะไรลงอะไรไปใหม่ไปแล้วนะครับ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวอีก2 channel นะครับ เพราะว่าบอกตรงว่าช่วงโลเนี่ย ช่วงโลนี่มันไม่ค่อยมีเงินเที่ยวหรอกผมก็คงจะต้องอยู่ประเทศไทยแล้วก็ที่ประเทศไทยมันแค่ว่ามันจะถูกกว่านะโรงแรมแพงด้วยนะ แต่ผมก็จะดูว่าไปจังหวัดที่มันไม่ค่อยแพงนักอยู่ต่างจังหวัดพักห้อง300 400อะไรเงี้ยนะครับ แล้วกินผัดกะเพราไปอะไรไปถือว่าไม่ต้องเดินทางไกล ก็ หวังว่า เพื่อนๆคงจะสนับสนุนนะครับช่วยกันมา Subscribe แล้วก็ติดตามเหมือนเดิมครับอบอุ่นดีครับ ตอนนี้ <coughs> ผมอายุก็ได้ไปประมาณสัก 45 แล้วบอกตรงๆอูนี่ 35 ครับ
27
อูก็อายุ 27 นะ เวลาผมก็เหลือไม่เยอะแล้วครับจะเดินทางแบกเบ้เที่ยวอะไรเงี้ยผมก็เลย เริ่มปูพื้นฐานการกินไว้ในประเทศไทยก่อนนะครับ เวลาผมแบกเบ้ไม่ไหวผมก็ตระเวนกินผัดกะเพราขับรถไปมั่งอะไรไปมั่งนะครับ ก็ไหนๆเราเดินสายอาชีพเรื่องของการทำคลิปวิดีโอแล้วก็คงเดินทางต่อไป ก็ อยากให้เพื่อนๆ สนับสนุนเป็นแรงใจกันต่อไปครับ ผมนั่งกินแบบนี้ผมนึกถึงอะไรรู้เปล่า ผมนึกถึงตอนที่ ผมไปเที่ยวที่ บ้านละแมง นะครับ
พี่กินเบียร์คนเดียวอ่ะ
ต้องใส่น้ำแข็งเลยไหมครับ จ๋า <coughs> ผมคิดถึงที่บ้านละแมงครับ ที่บ้านละแมงเนี่ย ผมที่นั้นผมไปคนเดียว รู้สึกว่าเพื่อนกลับไปแล้วแล้วก็ ไปนั่งกินเบียร์ที่ร้านอาหารของเป็น ร้านอาหารจีนในบ้านละแมงแล้วผมก็สั่งข้าวผัดแล้วสั่งอาหารมาอีก2อย่างเป็นอาหารมอญอะไรเงี้ยครับ แล้วผมก็กินแล้วผมก็ พูดไปกับ ตัวกล้องนะครับ มาแล้วเมื่อกี้นี้ผมได้ไปสั่งปลามาเพิ่มนะครับ ผมรู้สึกว่าปลานี้อร่อยผมก็เลยสั่งมาเพิ่มนิดนึงครับให้โชว์ดู คลิปนั้นนี่ยาวประมาณครึ่งชั่วโมงได้แต่คนดู ผมว่า ดูแล้วดูเยอะนะครับผมก็คิดว่าคงจะไม่มีใครดูเยอะผมก็กินเบียร์มานั่งกินเบียร์ประมาณ 2-3 ขวด กินคนเดียวกินเสร็จก็เดินกลับที่พักไปนอนอะไรเงี้ยครับ ก็มีความในใจอะไรยังไงวันนั้นผมก็พูดไปพูดเหมือนเรารู้สึกอะไรยังไงครับ ตอนนี้ชีวิตผมดีขึ้นเยอะแล้วครับสมัยก่อนนี้ชีวิตผมลำบากมากนะครับก็ถึงขายจักรยานมาเที่ยวก็มีนะครับตอนนี้ก็ ชีวิตเริ่มดีขึ้นก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู YouTube แต่วิถีชีวิตผมก็คงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับอย่างที่เพื่อนๆเนี่ย มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขามา ลงไว้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปได้แต่ว่าไม่อยากให้วิถีชีวิตผมเปลี่ยนไปนะครับอย่างเช่น ผมชอบเที่ยว โฮมสเตย์ก็อยากให้เที่ยวโฮมสเตย์เหมือนเดิม ไม่ใช่แบบไป เที่ยวพม่าเนี่ยทริปนี้ไม่ใช่ว่าผมไปกับอู๋แล้วเที่ยวแบบสบายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้หลบกล้องไปหน่อยก็ดีนะไปด้วย คือบอกให้ว่าพม่าเนี่ย อาหารที่เราจะกินเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนกับที่ Vietnam คือถ้าเป็นอาหารข้างทางอะไรพวกเนี้ย คือมันก็เป็นมื้อใหญ่นะ มันคืออย่างแต่ละเมืองมันไม่มีมื้อแบบข้างถนนน่ะ มันเป็นร้านๆไงแล้วก็ไปกันหลายคนก็เลยรวมกันแล้วก็หารกันก็ไม่ได้แพงนะครับ แต่ก็ยอมรับว่าช่วงที่ไปพม่าเนี่ยใช้เงินเยอะไปหน่อย เอออาจจะเป็นเพราะว่าแบบเที่ยวลำบากเยอะพอไปพม่าปุ๊บ ก็เลยเจอร้านนู่นก็เลยกินนู่นกินนี่ไปอะไรเงี้ยครับ แต่ในชีวิตจริงเนี่ย เวลาที่เที่ยวที่เมืองไหนผมก็ใช้ชีวิตเหมือนคนเหมือนเมืองนั้นน่ะอย่างไปพม่ายกตัวอย่างเช่น ไม่ใช่โมนยวา โมนยวาก็ใช่เราก็กินร้านข้างถนนใช่ไหมโมนยวา
ใช่
กิน
อัดคลิปยาวๆด้วย
ที่นั่นว่าเมืองอะไรว่าที่มันมีทะเลสาบอ่ะที่ไปก่อนที่จะไปก่อนที่จะขึ้นมาทางทะเลโตนเลสาบไม่ใช่ก่อนที่จะขึ้นมาทะเลสาบ อินเลย์
ก่อนไปอิเลเหรอ
อืม ที่นั่งรถมาจากพุกามอ่ะ
ประกัน
จากปากันนั่งรถไปไหน
ประกันเราไปไม่มา
อินทิรา
เราไปมาเกว
อืม
มาเกวแล้วมันไล่เรากลับมา
ไป มิถิลา มิถิลาทริปนั้นเนี่ย เป็นร้านอาหารจีนเป็นทริปที่ผมประทับใจนะครับ <coughs> ผมว่าเป็ดย่างอร่อย <coughs> คือเวลาคิดที่จะกินอะไรเนี่ยก็ดูแค่
ไม่ได้กินกับพี่ชันชัยอ่ะ
อยู่ตรงนั้นแล้วคนส่วนใหญ่เขากินอะไรกัน ผมก็กินตรงนั้นนะครับเป็นชีวิตก็คือแค่นั้น ถ้าเกิดแถวนั้นเขากินอะไรกันก็กินตรงนั้นก็กินข้างถนนก็กินอย่างวันเนี้ย ร้านเนี่ยก็เป็นร้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมแล้วมีคนกินอยู่เยอะ
ข้างโรงแรม
แล้วใต้โต๊ะมีเบียร์อยู่หนึ่งลังทุกคนผู้หญิงที่มาสองคนเมื่อกี้เขาก็ยังเปิดเบียร์กินกันเป็นกินกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่ ผมก็คิดว่าทำเหมือนกับคนท้องถิ่นก็ทำอะไรเงี้ย ไม่พูดอะไรบ้างเหรอครับ
แต่ผมชอบรถไฟนะที่พม่า
รถไฟจากไหนไปไหน
รถไฟมันธรรมชาติดี ที่ผมเดินตามพี่ขึ้นโบกี้แล้วไปเจอ
อ๋อ อันนั้นสุดยอด
เจอเขากำลังหนี
สงครามมานะ
การปะทะกันมา ปลาอร่อย
ผมไม่เคยเจอเลยนะสงกรานต์ ผมว่าคนเมืองนี้เขารักการออกกำลังกายนะ ริมถนนมีคนวิ่งหลายคนแล้วมีสนามเทนนิสโรงแรมผมมีสนามเทนนิสด้วย แล้วก็มีร้านขายอุปกรณ์กีฬาเยอะ แล้วก็ ผมเห็นคนหนึ่งแต่งชุดเทนนิสมาเนี่ยผมนึกถึงสมัยก่อนเลย ผมบ้ามาก ผมแบกไม้เทนนิสเที่ยวอยู่2 ปีอ่ะพูดง่ายๆ ตั้งแต่ผมทำฮอสเซียใช่ไหมผมก็มีไม้เทนนิสอยู่อันหนึ่งไม่ได้ผมพูดชีวิตผมให้ฟังดีกว่า รีวิวอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมก็เริ่มทำฮอสเซียเนี่ยผมไปอยู่ที่ลำปาง ผมไปเช่าบ้านเช่าคอนโดอยู่ที่ลำปางแล้วก็ ตอนนั้นผมก็เล่นเทนนิสด้วย เล่นเทนนิสคอร์ตที่ลำปางอ่ะตรงข้ามโรงแรมทิพย์ช้างอ่ะข้างๆโรงแรมทิพย์ช้างอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ผมจ้างให้คนมาสอนผมด้วยน้ำหนักผมเหลือ83เองนะตอนนี้น้ำหนักผมประมาณสัก91 92แต่นั้น83เองผมผอมเพรียวมาก ตอนนั้นผมเริ่มทำฮอสเซีย ผมซื้อ กระทะไฟฟ้ามาใบหนึ่งหม้อหุงข้าวใบหนึ่ง ผมก็ ตอนนั้นเนี่ย ขอทุนแม่มาก้อนหนึ่ง แล้วก็ผมก็ นั่งทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยคือตื่นมาปุ๊บทำงานแต่ว่าตอนเช้ากับเย็นผมก็จะ มาเล่นเทนนิส ผอมหุ่นดีสุขภาพดีมากนะครับ อยู่ลำปางทำเว็บจนทั้งเสร็จ หลังจากนั้นก็คุณต่อของไกด์ล้านนาเป็นเพื่อนอีกคนที่ผมอยากจะ ขอฝากฝังนะครับไกด์ล้านนาเนี่ยเป็นเพื่อนคนที่เขาช่วยผมมาคนหนึ่ง เปิดดูครับไกด์ล้านนา เขาชวนมาอยู่ที่เชียงใหม่ผมก็มาอยู่ที่เชียงใหม่กับเขา นั่งทำเว็บทั้งวันทั้งคืนอีกนะครับอีกประมาณปีนึง หลังจากนั้นเนี่ย เว็บก็เดินทางมาได้ระยะหนึ่งมีคลิปลงส่วนหนึ่งแต่ว่า ยังไม่ได้เป็นผลเพราะว่าผมเนี่ยต้องการจะเที่ยว ไทย เขมรลาวยวนตอนนั้นฮอสเซียเนี่ยตั้งใจแค่ว่าผมต้องการเที่ยวไทยเขมรลาวยวนให้ครบไม่ได้ให้ครบด้วยคือต้องการเที่ยวไทยเขมรลาวยวนอย่างเดียว คุณจิ๊บมันบินเข้ามาครับจิ๊บนี่ก็เคยทำงานกับผม ตอนผมทำงานอยู่ที่สนุกนะคุณจิ๊บก็ทำงานอยู่ด้วยกันผมเคยทำงานอยู่ที่สบาย .com มาก่อน สนุก .com สบาย .com นะครับ ตอนนั้นเนี่ย ก็ คุณจิ๊บเข้ามาพอดี คุณจิ๊บก็ให้ หลายอย่างให้กระเป๋าใบที่ผมแบกมาที่เนี่ยก็คือกระเป๋าใบที่คุณจิ๊บให้มานะครับ ส่วนใบที่ผมได้สปอนเซอร์มาผมให้คุณต่อ นี่คือไกด์ล้านนาไปใหม่เอี่ยมให้ไปเลยครับผมเพื่อนฝูงกันผมไม่คิดอะไรพวกนี้หรอก ผมใช้แล้วมันเจ็บหลังผมแบกไปที่อินโดเดือนนึงเจ็บหลังผมก็ให้คุณต่อไป หลังจากนั้น คุณจิ๊บเข้ามาคุณจิ๊บทริปแรกเนี่ยคุณจิ๊บพาผมออกเดินทางจาก เชียงใหม่นะครับออกทางเชียงของนั่นคือผมเริ่มมีคลิป จากเชียงใหม่เนี่ยก่อนที่คุณจิ๊บจะมาเนี่ย ผม ออกเดินทางชุดแรกเลยนะครับอันนี้คือไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะ ผมไปเที่ยวโฮมสเตย์ของชาวเขานะครับเพราะว่าผมอยู่ด้วยเงินเดือนของทหาร ตอนนั้นก็ 6,000 บาทนะครับ ผมก็ไปเที่ยวโฮมสเตย์ของหมู่บ้าน เย้า แล้วก็ไปบ้านฮวกถ้าเกิดใครตามผมตั้งแต่บ้านฮวกนะครับก็จะรู้ว่า โอ้ตั้งแต่ตอนนั้นคือยุคต้นๆทริปแรกของผมนะบ้านฮวก แล้วหลังจากนั้นก็ไปโฮมสเตย์ที่บ้านท่าขี้เหล็กที่เชียงรายนะครับ เสร็จแล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดไปลง ใน YouTube ลง YouTube เสร็จเนี่ยนะ มีคนดูแค่มัน4คนดีใจมากเลย YouTube สมัยนั้นนี่นะ ผ่านไปอาทิตย์หรือเดือนนึงดู5คนดู ดีแต่ผมมีความมั่นใจว่า YouTube มันต้องเกิดในประเทศไทยแน่นอน ไม่ย่อท้อครับ ทำต่อ คุณจิ๊บเข้ามาให้เป้แล้วก็ ผมบอกคุณจิ๊บว่าผมต้องการเดินทางไทยเขมรลาวยวน คุณจิ๊บพาเดินทางออกจากเชียงของ มุ่งหน้าไป หลวงน้ำทานอนหลวงน้ำทาคุณจิ๊บนั่งกินเบียร์กันเนี่ยนะแล้วเล่าแผนการชีวิตให้ฟังว่าผมต้องการที่จะเที่ยวไทยเขมรลาวยวนลงใน YouTube แล้วก็ คุณจิ๊บก็ หลังจากนั้นก็ไป จากเชียงของไปที่พงศลีไปเมืองงอยกลับมาหลวงพระบางอะไรอย่างเงี้ยครับยาวเหยียดเลยทีนี้ ถ้าเกิดว่า อยากให้เพื่อนบางคนที่ยังไม่ได้ดูอย่างเงี้ยย้อนกลับไปดูที่ผม <coughs> เขียนเรื่องมาในหลวงพระบางนะครับเป็นเรื่องแรกๆที่ผมเขียนมาในหลวงพระบางเลย ตรงนั้นเนี่ย เป็นความรู้สึกของผมณตอนนั้นเลยว่า เว็บก็ยังไม่ดังคนก็ไม่รู้จักแล้วก็จะต้องดิ้นรนเพื่อทำให้ได้ รายได้เข้ามาให้มันเพียงพอก็คือที่หลวงพระบางผมจำได้ว่า ตอนนั้นเนี่ยไป อยู่ที่ซำเหนือ แล้วก็ออกไปกินข้าวกันนั่งกินเบียร์ลาวขวดหนึ่งผมเอาคอมพิวเตอร์มาตั้งผมนั่งเขียนเรื่องบนโต๊ะอาหาร แล้วก็คุณจิ๊บก็นั่งคุยกันไป เขียนเรื่องเสร็จผมก็กินต่อ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็นั่นแหละครับเป็นทริปแรกของผมมิสเตอร์รัสเซีย หลังจากนั้นเนี่ย YouTube เริ่มเกิดขึ้นในประเทศไทย คนเริ่มดูเยอะขึ้นผมเริ่ม มีรายได้มากขึ้นนะครับ ในที่สุดก็มีวันนี้นะครับขอบคุณมาก ทุกคนนะครับขอบคุณขอบคุณ